สาย PE ส่วนใหญ่ที่เราไปเล่นที่บึงสำราญกันนะครับ ก็จะเป็นสาย PE ประเภทที่ว่าตีไปแล้วสายลอยน้ำนะครับ ซึ่งมันก็ปลิวนะ สายมันปลิวทำให้เหยื่อในตะกร้อนะครับ ปลิวตามน้ำไปด้วยนะฮะ ปลาก็เลยไม่ค่อยจะกิน ส่วนใหญ่หลังๆเราก็จะทำสาย ที่เป็นสาย PE แบบจมน้ำกันขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น PE 8 นะครับ แล้วก็ความยาวสายต่อม้วนเนี่ยอยู่ที่ 300 เมตร จะได้หน้าตัดที่เล็กลง เล็กกว่าสายเอ็นนะครับ ความจุสายก็จะเยอะขึ้น หรือใครจะเอาไปใส่เป็น ช่วงท้ายๆของตัวรอกก็ได้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นสายไนล่อน นะครับ ใส่เอ็นพ่วงเข้าไปสัก 20-30 เมตร แล้วก็ใช้ตัวนี้รองไหน ตัวนี้ก็จะเป็นสาย PE จมน้ำ ระยะสายนะครับ 1 สี 10 เมตร อันนี้นะครับ เอามาบอกต่อกันนะ จาก ryoko ครับผม